บัญชีคำภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชุดที่ สิบสอง กระดัง กระด้าง กระหยิ่ม กะเทาะ ข้าวตัง จมูกข้าว ตะหลิว ทัพพี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย น้ำมันปาล์ม นักวิทยาศาสตร์ ประท้วง ประสบ แปรสภาพ ฝนเทียม พระกรุณาธิคุณ พระปรีชาสามารถ พระยุคลบาท พระราชดำรัส ภูมิปัญญา ภาษาอังกฤษ ม้ง มนต์ มหันต์ มเหสี ล้อเลียน ละห้อย ลักษณะ ลำธาร โรคลมชัก วิจัย ศักยภาพ สกัด คำที่สามสิบสี่ อ่านได้สองแบบ คือ สมดุล หรือ สมดุล สะเด็ดน้ำ หยากไย่ หยามเหยียด หรรษา หลักฐาน หลักแหลม หวุดหวิด เหนียมอาย อุตสาหกรรม อู่ข้าวอู่น้ำ เอาถ่าน อุสา เอาเรื่องเอาราว เอื้อเฟื้อ โอชา โอวาท